อยู่บ้านแล้วก็
เอาได้นี่จิ
นอน
สิมารับมรดกนำ
ไว้ขวง
ใช่แล้ว
ว่าว่าจึงหมดนี่แล้วเนาะ
เอา
อันนี้ไรพันยังนี่
บ่แนว
ไหลพัน
ไอจี
เฟซบุ๊ก
เอาแนว
เอาบ่บ่แม่นอันนี้บ่
ว่าอันนี้คันมันนอนมันตั้งให้เลยครับ
ว่า
แม่นกันไทยแกพี่เรียกมันตั้งให้เลย
เอาเด้อ
เอา
เอานี่บ่
มาจะนอน
โอนโอ้ไรแล้ว
มาเด้อพี่น้องลาบเป็ด
มันก็มันตั้งให้เลยครับ
มันก็
อ๋อผมก็เลยไม่ได้มันยก
ว่า
แม่นบ่
งั้นนี่เปิดเข้าไปเบื้องไล่
ไอ้
ใช่
เขามันยง
บ่หยังดอกบ่ได้
มาจะจ่ายกินข้าว
บ่ได้เล่นเฟซด้นหรอกอะ
อืม
เล่น
อืมเดือดโดนตั้งแต่ไอ้มันดักหาผม
มันเล่นแบบเล่นแบบเบสิกง่ายบ่ได้แบบ
ซอสน้ำไม่นะแม่น้ำกินบ่
อันนั้นเราไม่ได้เล่นเฟซเราเล่นเมสเซนเจอร์
นี่นมเม็ดน้
เล่นเฟซอยู่แต่ว่าแบบบ่ได้แบบ
ลาบเป็ดดิบไม่ให้กูกินดิเนี่ย
หลับ
มันตั้งว่าไป
ลาบงัวก็บ่มีความเป็นงัวเลยว่ะ
อ๋อสวัสดีครับ
เอ้า
สาธุเก้าเก้า
สาธุ
กินข้าวคือเก่า
อืม เอาเหมือนไงมาที่แจงอืมต่อเนื่อง
อืม
จากเมื่อกี้
อืม
จากเพจไง
ผมยิงใส่จุดไทยไปทางไหนครับถามเอาหาเนาะ
นี่แหละแฟนครับมันไม่ได้ทั้งที่ล่ะมันกูไล่อยู่บ้านผู้เดียวผู้ใดอยู่ห่างหลังน่ะมันทั้งที่ตลอด กูเลยว่าโอ้ไล่สดกูไม่พี่หลอกวะ
พี่มีพี่มี
นะนี่
สวัสดีครับหมี
โอ้โหหลุดไงจัดเลยบักฮาเนี่ย
ต้องรับเฟซไปที่ก็ดังไง
อ๋อ
กูดังนี่มึงไหนเขาจัดอะไรเธออยู่ไหน
นี่หมองทางกลับบ้านเขาเนี่ย
ำไปเลย
ทางกลับบ้าน
มันมันอยู่ในชุมชนบ่
บ่บ่
โอเค
ว่าบ่เชื่อค่ะมันจะมีแบบ
มีบ้านอยู่ข้างหลังอยู่บ้านหลังนึง
อืม
ขอเขาหรอบ่
มันจะดัง มันจะดังอยู่ดิ
จาไปขอ
มันลักษณะ
ขอกันเด้อขอกันเด้อ
แห้งอยู่ในห้องแห้งดังขึ้น
บึ้มบึ้ม
ลองประสานงานดู
นะครับผม
อันนั้นมิตรบาลตำรวจ อืม
บ่ต้องไป
ทางตี
แก้วยังมึง
มันไม่เห็นยกกินมาลง
อืม
ปลาเยอะถือถือเห็นไหมครับ
อืมเห็นนะกินบ่เห็นอันนี้
ไม่เห็นไหนนะคน
บ่แนวตัก
เอาจัง
ลองลองแนวต่างมันก็สิบ่ได้ยินยามเขาเว้าเด้
เอาบ่
อืมอย่างนั้นเนาะครับ
อืมโอ้ยเดี๋ยว
งานสดมืออื่น
มือ
มือ
คือบ้านมือมือได้
คือแบบมือมือให้ครับ
กันเพิ่นสงสัยบัตรอีหยัง
อืม
เขาบ่ได้บอกไว้
บัตร
บัตรคอนเสิร์ตอ่ะไทยบ้านแลนด์
อืม
อืม
ของก็วิตาเขาเนี่ยจัดคือเก่าคือจังทุกปี
ไงเอ้ยเออวันนี้มันเป็นบัตรไลฟ์สดเนาะ
อืม เอามึง
อืม
ไปในไปก่อน
แมนต้องเมืองสไตล์นี่ไปก่อนเพราะว่ามันจัดบ่ได้ เพราะว่ามันคนละวิท
อืม
มันเพื่อเธอตอนนี้
ไปอย่างเนาะ
อืม
ไปอย่างเนาะ
ไปบักอันบักอันบักบักตูม
บ่แม่น
มันอยู่บ่
นี่ใบตุ้ม
เออ
อืมบักกอก
อืม
ใบบักกอก
นี่ใบบักกอก
ได้รับเป็ดกินข้าวแรงพี่น้องมือ
โอ้ยเป็นบันมึงแล้ว
อืมไปเห็นแล้วเนี่ย
ไปแท้สนุกตอนนี้
เดี๋ยวเบิ่งบันก่อนเนาะ
เมืองเมืองไปแท้สนุกนะ
แท่งเบิ้ลละแท่งคนกับแท่ง
จุดเก่งแต่ว่า
อืม
สารคาม
ได้แผน
ไทยสารคาม
อืม
ไม่
เมืองกินหนักหลบดิ
กินน้ำลมด้วยกัน สารคามน้ำมาต้องเลย
อืม
คนถ่วมมันแล้ว
เอา
เมื่อนั้นกูขี่รถไกลเลยแล้วครับ
อ่า
ห้องเลยกูเนาะ
ว่างมา
เอาพวกมาไล่พ่อเจ้า ยี่สิบบาทเพิ่น บอกว่าเอา
บอกว่าบอกว่าเหมือนบัทันไฟอันบัทันไฟแดง
อืมวันที่มาตีกูเนาะที่แรก
ก็ที่แยกนอกเข้ากระจกกูเนาะ
อืม
ไปไปไปก่อนหนาลาเลยเปิดลงเลยปุ๊บน้ำเปรี้ยววะครับ
แล้วมันคือมันนี่ไม่หัดใบเนี่ยขาย
แม่
ไม่เขาหาว่าเป็นงานเลยมาขาย แต่มีน้ำตา
สวัสดีแปดร้อยคนครับ
หอดไปนั่น
ไม่ครับพี่ไม่มีเงิน ขอเงินหน่อย
ว่าหอดไปนั่นดอกเสมอเนี่ย
ขอพี่สอนจนพี่สอนเกลียดผม
กินข้าว
ยังเนี่ย
กินข้าว
เอ้า อ๋อ
ตัวแท้มีอะไรกันไม่หน่อยเดียวเนาะ
เออ
อืม
เมียบ่ให้ซื้อเงิน
ที่ยาสูบป่ะล่ะ
บ่
นี่เบิด
บอกว่า
ก็เด็กสูบยากกลิ่น
ป้าป้าลงว่าเมียให้เงินมาลอยเดียวมาออกจากบ้านเอาไปซื้อบัตรใช้บัตรแลกเบิดล่ะนี่น้องวางที่ตัว
อืมเข้าปลาปวดได้ปะ
บัตรละเก้าสิบเก้าเด้อพี่น้องเด้อ
ปลาปลากินหรอ
ซึ่งมันนี่ออกจากเงินยากขนาดเลยว่ะป้า
โอ้ยกับบ่เบิ่งเจ้าเนี่ยพี่สว
เอาคือกัน
เอ้ยอยู่คาคือ
บ่บ่ได้ยากก็คือคำว่ายากก็คือเวียกมันหลาย
อืม
อยู่ในร้านเลย
อ๋อ
เฮ็ดร้านตัวเออเบิ่งร้านเบิ่งนู่นนี่นั่น
โอ้ยประสานเงี้ยป้าบอยไม่ยาก
อืม
สบาย
สบาย
มีปัญหา
อืม
ถ้าไปเฮ็ดงานนี่ไปได้เบิดล่ะ
บอกคำเดียวคือหยุด
หยุดเศร้าคือเศร้า
อืม
เศร้าไอ้เดี๋ยวนี้มันก็เศร้าดิ
เออ
อ่า
ก็ได้
จนลังอยู่เลยครับผู้ข้ามบอกเรานะ เขาไปหนาเฟซมันหลด
มันไปบุรีรัมย์พี่น้อง
เขาไปหนาเฟซมันเราไปเลือดเบิ้งว่ามันอยู่ไหนถามมันเบิ้ง
ทักแชร์สายมันเอา
อืมเขาจะบอกว่าสิงห์อยู่ไหน
พี่สิงโตอยู่ไหน
มันเป็นวัฒนธรรมเด้แบบเขามาเบิ่งคนหนึ่งอะต้องหามหาอีกคนหนึ่ง
เจียนโออยู่ไหนอะไรสิ
ก็เกือบจานรอดจะกี่เดียว
อืม
หมอประวานอยู่ไหน
เออ
อยู่เงี้ยเขา
เขาก็อยู่เงี้ยเขาละเนาะ แต่เขาไม่อยู่น้ำเขาก็จิไปกันง่ายแล้วนะ
แม่นได้ลูกเราบอกปันเนี่ย
อืม
บ่จบอะขึ้นนี่
อืมไปกันง่ายแล้ว
แม่ ออกเศร้า
มันไว้ละมันมึง
เว้ยครับ
คันได้ร่วมตัวกันแล้วว่าแม่นโอ้เละ
กินเหล้าบ่ห้องมัน
นานๆทีสอบว่าสอบว่าไปใช้เขามีแผนมาเป็นนี่
ดีว่าดีว่าห้องดีว่า
เป็นบ้างเลย
ไอ้แล้วเจอได้
ว่าว่าแทงสนุกแทงสนุก
โอ้
เอาไปแล้ว
แทงสนุกมา
สำนีกับพิษกันไว้ยังเหรอ
นี่ย่านเจียย่านเจีย
ย่านเมีย
โอ้ยก็ให้เวลาตัวน้อยผ่อนคลาย
ไอ้บิวบอกกับมูเนี่ยยังจะกินนะ ว่างสวัสดเนี่ยมึง
ให้เวลาผ่อนคลายหน่อย
คือเด็กไปกันไปเที่ยวแท้
เออก็ได้พากันไปเที่ยวเนี่ยวัดทรงวัดสวนเนี่ย
ผมเห็นงานเรื่องสร้างเรื่องได้อย่างคือว่าพาไปเที่ยวเนี่ย
เออ
เออ
แมนยูไม่อยากจะว่าอยู่
อ้าว
เดี๋ยวคิวเซิร์ฟมิวสิกต่อ
โอ้
บ่เกี่ยวบ่เกี่ยว คำว่าสวนเนี่ยสวนนี่บ่มีหรอกลืมแล้วลืมแล้ว
บริ
มาแล้วการลงเขามาแล้วเนี่ยรวมใช้การเทศนาง
อืมในการของเขา
อย่างกี่ตม
อืม ในการของเขาอยู่ภูวิลล่า
เวลา
อืม
งบสามหมื่น
เจ็ดลังหาพันยากแล้วยากอีก
โอ้ย
แต่ต้นชาตินะเราระบายเลยยาให้พี่น้องเขาหู
เออ
เสียมาเสียมือนี่
กูโอ้เขามีกลัวดีว่าคือมีความสุขกันแท้ว่า
เออกูกูจะอธิบายอยู่แล้ว
กูละกูใต้เบ็ดดูบนรถกี่คนไม่บน
อืม เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวเจ๊
ไอ้อยู่บองเต้นเนี่ยเขาว่า
ขี่มักย่องความบัดตรงนี้
โอ้โอ้โอ้ตายตาย
เย็ดลวดเฟียดกูดอก นะ
คนเป็นแปดร้อยมันก็จะมีบอกกันทุกเต้นมันคนเหลือเจ็ดร้อย
แม่นปิดกันเหรอเนี่ยมันจะโดนเด็กเวรพวกมึง ของกูสามสิบเมื่อสองรอบเหรอเป็นหกสิบเหรอ
มึงกดกล้วยดูเนาะ
กูบ่มาเลยอ่ะ
ของของก่อยได้สัญลักษณ์ขีดถือก็ดี
ได้คนเดียวแม่คนอื่นบ่ได้
เอาเป็นไหนวะ
มันเป็นอีหยัง
บ่รู้ได้เสียหน่อยนะ
ได้ยากแค่นี้
เนี่ยเฟซส่วนตัวนี่เฟซส่วนตัววันนี้มันเป็นเพจดิ
บ่มันคืออีหยังแล้วเรากิน
ยืนยันตัวตนเป็นสาธารณะมากขึ้น
ใช่ป่ะ
เราคน
ย้ำย้ำเขาเป็นเมียนนั่นดิเขาจะขึ้นอยู่ทั้งมูเลย
บ้า
แม่น
ยืนยันตัวตน
อ๋อจะขึ้นอยู่ทั้งมูเลย ย้ำไปเมียนไผก็ต้องระวังดีๆช่วงนี้ แม่น
ซุปเปอร์เห็นผลจิรพันธ์เห็นไหมเห็นแต่ตรงเด้งถึงความโม
อืมโอ้อันนั้นอยู่แล้ว แม่กว่าค่ำต้นนั้น
หมูดิบบ่เนี่ย
หมูจังได
จังมาเนี่ยหลังบ่แซ่บบ่แซ่บ
เออขึ้นเจ้าเร็วอยู่
บอมันดน
หืม
มันสื่อมาขา
มันเป็นอันนั้น
มัน
บอแมนอันเจียวของเน่าหลับ
ว่าก้อยของเน่า
แมนมันก็เป็นที่
อืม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 
โอ้ยอยากไปเที่ยวน้ำคือจัง
มันเดียวบักเน่า
เออนี่ไงจ๋าจะจับจิ๊บเที่ยวของเซอร์มิสิกอยู่
โอ้ยอีกใจหนึ่งเขาจะยิ้มข้าวมาไปเขาไงตัว
โอ้
หูอยู่เด้อหูเด้อ
ตั้งใดอ่ะ
หูเด้ออย่าบอกว่าหูเด้อ
อืม
หูเด้อ
ตั้งใดไปเขาไง
มันจะเล่นหน่อยจะเป็นพิเศษอยู่ไป
ไป
เห็นสองคลิปเขาเห็นงานอยู่อยู่
ว่า
เดี๋ยวกูพาไปเขาสมหวัง
เฮ้ย
เดี๋ยว
เดี๋ยวบ้านกู
เดี๋ยวไปเอาสิเดี๋ยวป้าพาอาจารย์ไปเที่ยวเองแก่งเริงจันทร์สารคาม
สะออน
แก่งเริงจันทร์สารคาม
ไปยังเรื่องจัดจ้าดีใจบ่
เออกูจะพากูจะพาไปร้านกระเพาะแตกก่อน
จัดจัดทิปกับข้าวแตก
กระเพาะแตกกูจะพาไปกินตอนเที่ยงนะตื่นเช้ามาปุ๊บนะตื่นเช้ามาปุ๊บก็คือไม่ต้องกินข้าวเช้ากินข้าวเที่ยง
พาไปทัวร์ร้านก่อน
แมนทัวร์ร้านทัวร์ร้านแล้วเสร็จปุ๊บแล้วก็ไปอ่ะ
ไปไหนต่อ
ประมาณนี้
ไปเที่ยว
เที่ยงนี่ไปกินกับข้าวแตกเนี่ยมึงไปนั่งถ่าด้วยถ่าไปถามเนี่ย
ถ่าไปสาม
มันหิวกันนะมันหิวกัน
แมน
โอ้แซ่บหลายพี่น้อง
ต้องพาชวนเนี่ยทีว่างบ่ว่างก็จังมากันอีกเรื่องนึง
เคี้ยวยาพาราให้ดูหน่อยค่ะ
ยัง
เคี้ยวยาพารา
มันอะไรเดี๋ยว
ลงไปแอบปู
มีแอปส่วนตัวเลย
พอมึงเกี่ยวด้วย
นอกกูเว้นนอกกูเว้นนอกกูเว้นขอโทษนะครับขอโทษนะครับ
ฝากเขาในพัสดุเข้ามาไหม
เออชวนแหนมหน่อยใจไปอยู่ที่คนน่ะเอ
คนนี่แหละครับ
อ
ทัวร์
ก็ยังเห็นงานคนละส่วนนี่เว้ย
เข้ามาเห็นเนี่ยว่าเราแบบ
น้าปานว่า
จะไปคนถูกเพราะว่า
เนี่ยเดี๋ยวมีคลิปไป
เอ้าเพิ่นคิดว่าข่อยอยากไปของเกียมเตี่ย
เอาไปมาอีกรอบว่าซั่น
เออแจ้งนั่นได้ไปเบิดแม่นะแม่แจ้งเลย
แย่งเงินได้ไปเบิดบ่ว่าสิเป็นเล็กน้อยฝึกงอกฝึกงานชวนเขาไปเบิด
แก่งไหนเนี่ยก็สี่
เขาขายงานของเขา
อืม
เขาขายงานไป
เอ้าบัดนี้เขาก็ไปแต่แต่เฮาเด้อบัด
แก่งเรื่องจันทร์เลย
อืมแต่ว่าอันเป็นส่วนเป็นส่วนมันนั่นก็ได้ได้คือกัน
งานได้ขายงานได้ขายงานได้ไปนอนเลยเนาะ
อืมแต่งานไปนอนนี่เนาะไม่เขาเป็นตาสงสัยเนี่ย
อืม
สวัสดีทุกคนค่ะสวัสดีมึงคือว่าอย่าพูดนะกูยังมา
นั่นแหละ
อยู่บ่มึงกินเป็นแซ่บครับอิ่มแล้วครับผมหิวข้าวพี่น้องตั้งมื้อเช้านี่
ยุกเอาอะไร
อืมหิวเหล้า
น้ำพอกันไหมคะ
พอครับเหลืออยู่เยอะอยู่
เออก็ไปเบิ่งว่าจ้ามันอย่างนี้
ขนมบุได้หรอกูก็กินของเขา
แม่น
กินได้
เอาป่ะ
กินเลย
แม่นอยู่ดงโอ้แม่นอยู่ดง
แม่นจ้าแม่นเห็นเห็นเห็นบ่ปากกันเออบ่กินแน่
เออเออเออเดี๋ยว
เดี๋ยวภาพไปให้มันแล้วเดี๋ยวภาพไป
กูถึงเรียกก่อนกูจะพาชุบไป
มาพอไหมบอ
เอาซื้อเรียกค่าน้อยน้ำหมดลงเนี่ย
จัดจัดที่เที่ยววันปลาบอก
แมน
โอ้เป็นงูกัน
ผมมากี่ขันเที่ยวเลยเนาะตั้งนะ
กูรับตายยางนี่พ่อแล้วเนี่ยเดี๋ยวไปหมดบ้านไปกินยาครับพี่น้อง ยังไหมครับ
อร่อยนี่ดู
อืมยาขมครับ
ปั่นไหนปั่นเออ
ข้าวเจ้ากับมีดเป็น
ไปเที่ยวเล่าดีกว่าห้อง
คืออยู่
มันตีประเทศอยู่
ไปบ้านเลยปะ
อย่างวะ
แล้วก็ไป
เขา
บอกอะไรก็
ทางว่าจำได้ว่าชอบไปเที่ยวยังไงไปไปอยู่หนาด้านไปไม่ได้ไปทำไหม
โอ้ยเอาเอา
ยางแตก
รถยางแตก
ยางแตก รถกูวิวัฒน์เต็มที่อย่างขนาดขนาดเขาคิดคน
อยู่บริษัทครับ
เฮ้ยไปดอกพูดเวลาไปเที่ยวไปกิน
เดี๋ยวไปจอด
ขอบคุณคนลงให้ดีกว่า
ช่วยไปเขาไม่ใช่ปะ
ไปหาเที่ยวบุญบังไฟพนมไพร
ไปเขาก็เดินหน้าไปจะไปเขาก่อน
ไปเที่ยว
อีกชิ้นเดือนนี่
ไปมือใดคะ
ชิ้นเดือนนี้
สิ้นเดือนนี้เลยเหรอ
ใช่ครับ
เอาเอา
น่าจะประมาณ
เขาเปิดในปกติยัง
สี่ห้าปกติแล้ว
ป้าต้องการที่ส่วนตัวหรือเปล่า
อ๋อมันมาส่วนตัวไม่ได้ส่วนตัว
คนอัวพี่คนอัวเหรอ
แม่ที่บนบัวที่
ที่บนว่า
ป๋าสิ
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปบ้าน
ป๋าไปเลี้ยงนะเห็นนะ
เรียกยัง
ไม่ได้เลี้ยงจะเลี้ยงซื่อๆนี่แหละ
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปบ้าน
บอกว่าประมาณไม่กี่สามสี่นี่
โอ้ยขี่บ่ได้
ต้นเดือนเหรอต้นเดือน
ป๋าขี่บ่ได้ไปทางนั้น
นั่นนี่
งั้นยิมดี
อ๋อแต่อันถ้าหลังถ้าหลังสิบเนี่ยเขาไทยบอลอบต
อืมนั่นแหละแค่วันที่
มันต้องไปก่อน
วันที่ห้าก็ได้
มีมีบอกหนึ่งก็จะไปอยู่ แพ้
แพ้อะไร
แค่
หลองบ่หลองหลองแพ้
เดียวเนี่ย
อันนั้น
มันต้องหมอก
ชิลินทวัน
เออหลองคาราโอเกะหลองแพ้
นาคนก็ว่าไปเห็นเดียวแม่
ไม่ไปที่บ้านดีกว่าไปลองคาราโอเกะ
ไม่ใช่กัน
เขาไปเบิ่งหมอ
ไปเบิ่งหมอ
เดินมาจิบกาแฟเศร้าจิบกาแฟเบิ่งหมอ
แม่นอยู่กันไปลองกันแล้วเก็บไปดีว่าดีกว่า
แมนคุ้มกว่า
อืมแม่นว่า
แม่
กันไปคันลองกันแล้วเก็บไปดีว่าดีกว่า
ยกคำโซ่อีกประมาณนี้
มันออกกล่องด้วยผิว
มึงเบิ่งแต่ของมึงทุเรศบ่วะอ่ะเรียก จังไหน
เอ้าไล่ไล่ยิ้มไว้บ่ได้บอกกับพี่กับน้อง ลืมบอกว่าเออ
สนใจเลย
บอกน้องเขาเนี่ย
นี่ไม่ได้ว่ามีอะไร
เออตั้งดากันมาหัน นะครับวันจีมาจากกันบอกข่าว
บอกเขาเราเราพี่เราน้อง
เราพี่เราน้องนะครับว่าว่าวันที่ยี่ยี่สิบห้ากันยานี่
แม่ครับ
เอามีงานบุญอย่างยิ่งใหญ่
ทำงานบุญบ้าน
นะบุญบ้านคอนเสิร์ตเต็มรูปแบบ อืม
ซื้อบัตรมือมดเขตมือสุดท้าย
อ้าวซื้อบัตรตั้งแต่เดี๋ยวนี้เป็นต้นไป จนถึงมือเอื้อน หลังหกทุ่มเป็นมือสุดท้าย
ขายบัตรที่เพจไทยบัตรแลนด์
เออแมนครับเพราะว่ามันเป็นไทยบัตรแลนด์นะครับเป็นมันสิมีอ่าชื่อเรื่องว่า คุณชายขี้กระตือกเนาะขันผู้ใดเคยเบิ่งภาคแรกภาคแรกสับเปลือไปมันเป็นละครเวที musical นะครับผมมันจะมีละครเวทีที่อืม
ละครมีเวที
มีละครมีเวทีมีดนตรีจบไป นะครับผม
ครับ
นั่นล่ะครับ
ไอวิวมันเป็นฝ่ายคาราโอเกะ
ฝากพี่ฝากน้อง
อ๋อโอ้ยมีคนรู้จัก
เพราะว่าอันงวดวังนึงเนี่ย
เป็นวีโก้ป่ะ
เขาอันชี้แจงช้าไป
อืม
คนเขากลุ่มประทัน
อืม
คนตกค้างก็หลาย
อ่า
อืมก็ต้องเมื่อก็ต้อง
จะโทรหา นะ
ชี้แจงทั้งมื้อนี้ละอืม
ต้องขอโทษขออภัยต้องขอโทษเพราะว่ารอบแรกเขาบ่มีงบจัดเลย
แมนแมนแมน
เขาบ่มีเงินจ้างแอดมินแอดมินก็มีผู้เดียวก็เล่นโตน
แม่น
อืมเราเราเราห้องบ่เคยบ่ได้เฮ็ดจังซี่
คนอยู่ ครับ
เราห้องบ่เคยเฮ็ดจังซี่
นะ
อืมในส่วนละครเวที
ในงานแรก
บ่ทันมีระบบ
ซื้อบัตรอืม
ระบบบ่ทันดีนิ่งบัดรอบนี้ก็
มาจัดการ
อืม
เดี๋ยวผมว่ามัน
ก็บ่มีงบอีกคือเก่า
อืมแต่ว่าพอหูปัญหา
ก็
คุณบอกว่า
ก็อยากให้ซื้อแต่เว้น
แม่นแม่น
อืมซื้อแต่วิน
อ่าเพราะว่าถามว่าซื้อจอมันก็จะเป็นอีกคือเก่าเพราะว่าเขาบ่มีเงินจ้าง
อืม แมนครับแมนแมน
แอดมินที่ต้องหลายๆแล้วระบบมันก็สิ
แม่นแม่น จริงๆแอด
ล้วน
ก็เลือกไปก่อนอันไหนเป็นผู้หญิง
แอดมินต้องมีประมาณสักสิบคนจังซี้
แมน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 
สิพอดี อ่านี่เรามีสองคน
ซึ่งเขาบ่มีต้นทุนตรงนั้นแม่นบ่ล่ะเขาบ่มีต้นทุน
แมน แต่ว่าแอดมินมันต้องมีปานนั้นล่ะมันจัง
คือคือทุกกินงูนี่ก็คือ
มัน ให้พี่ให้น้องเด็กเขาทุกคน
บ่แม่นหมู่แต่ว่าเป็นคนที่ในระบบที่เขา
อ่า
แต่ว่า
เปิดให้
รอบนี้เขาก็
เขามีสิทธิ์ปฏิเสธ
มันก็น่าสิเรื่องปัญหาเขาก็น่าสิเกิดอยู่แต่ว่าก็
มันสิน้อยลงอยู่
แต่ว่าสิน้อยลงแต่ว่าก็อยากให้ซื้อก่อน
จะสิหน่อยลงอ่า แม่น
มันจะมีบ่เกิดปัญหาตกค้างแม่นแม่นแม่น
มันจะมีปัญหาถูกต้อง
นะครับผม มันมามวนๆน้ำกันพี่น้องเพราะว่าอันรอบมหัน
อืม
โอ้ย
โอ้ยคนน่าสิเห็นวิดีโอหลายอยู่ดอกมวนมวนอีหลี
กองมันโอ้ยสวัสดีครับ
ไปใน TikTok ยังแบบเลื่อนผ่านหลายดูอยู่ดิเนาะ
เอาผู้ใดผู้จักผู้กองก็ลอง
พวกวิดีโอเขาแคปไปลงเนาะเป็น
แจกมาเบิ่งดู มันเป็นอะไร
เป็นฉากเป็นฉากไป
มันเป็นอะไรพวกรถ
มวนมวนมวน
พวกพวกเออ อืม
รอบนี้แสดงน้ำโดยบิวบวงเอาเมื่อเจ้า
อืม
จังบ่บักบักจังบักสังเลยแบบนี้
อืม
โอ้
แต่มัน
แต่ดอกกุหลาบหนึ่งดอก
ไป ถ่ายงานอยู่ตอนละออยู่กรุงเทพยังไงกับบิว
นะ
จำบทบ่ได้
จำบทบ่ได้
ถือพวงกลับให้
อืม
ด่าพวงกลับ
ด่ามึงกลับขึ้นอีก
กูไม่เฮ็ดแล้วเออ ไปจำได้ดิเงากันว่าดิ
โอ้ยบ่เบอร์แย่งเลยเนาะเต็มเลยเนาะเนี่ยทำนี่เลยกระดานเขียนสุดเลยประมาณแปดบรรทัดนี่แหละ
อืม เออ เออ
มึงบ่เป็นตามีงาน
คือสมองตื้นรู้ป่ะนี่
อ๋อกูกูยังได้อหย่างนะ
สมองตื้น
ย่างออกไปสูบยาเนี่ยเขาแบบพร้อมตายนะครับเออย่างออกไปสูบยา
บ่เป็นตามีงานนะมึงเนาะ
เสื้อรุ่นใหญ่จัดอ่ะ
เออ ครั้งแรกเฉยๆหรอกนะ
อืมครั้งแรกครั้งแรก
ครั้งแรกครั้งแรกบ้านชินบ้าน
ครับ
นี่ครับพี่เอ
ชินกล้อง บ้านชินกล้อง
สวัสดีครับ
นะครับผมนะครับเอา
จ้างไม่จะการจริงงาน
แต่ว่า ไฟการันตีว่ามวนอยู่งวดนี่
สวัสดีครับชื่อ
มวนมวนน้ำกัน
ผมชื่อว่าอะโวคาโดครับผม
กี่เจ้ากินน้ำใส่อะ ปาน
ฮะ
กินน้ำใส่เจ้า
พี่กีวีนะครับเฮ้ย
ที่เหลียว
ขอน้ำกินน้ำ
ผลไม้เหมือนกันเลยพี่
ผมชื่อคล้องกันเหมือนผมเลยครับ
ชื่อคล้องกันมาสั่น
ผมชื่อหมาเล็บแมวครับ
ชื่อคล้องกันมาสั่นกดมันนัว
บอกเล็บแมว
เอาเนี่ยพี่น้องจะชี้แจง
พี่ พี่กีวีพี่กีวี
ได้หยังกินกะมีอัน อันก้อยงัว
ชื่อประธานชื่อของยูเพื่อนผมครับ
แล้วก็ตำ ตำบักฮวง แต่ว่า
ชื่อยูเพื่อนผม
อันเบิดแล้วซุ่มลาบเป็ด
ทำไมฟันพี่สวยจังเลยครับ
นะครับผมลาบเป็ดหนังเป็ด
อืม
จ้องฟันพี่อยู่
ก็ยังเบิดแล้ว
ผมจองเย็บพี่อยู่อ่ะ
เอา ได้
แล้วก็ขนม
ขอโทษครับ
อ่ะพี่น้อง
ขอโทษครับขอโทษครับวันนี้เมาแล้วเรียนครับ
กูไม่ได้เมากูยังไม่ได้กินเลย
เป็ดเข่าหมู
ขอหัวใจหน่อยครับ
เป็นคนที่ไหนครับพี่
ขอดอกกุหลาบเนี่ยขอดอกกุหลาบ
เป็นคนกรุงเทพอยู่แถวไหนครับ
ครับผมก็ฝากชี้แจงพี่น้องไว้ซ้ำนี้กันนะครับเด้อเดี๋ยว กันมีอีหยัง
เพิ่มเติมกัน
เอาละ เอาไอ้แม่
ฝากชี้แจง
อ่าเอิ้นมื้อนี้ก็มีชี้แจงพี่น้องตอนนี้ก่อนนะครับผมกันมีหยังเพิ่มเติม
กติบอก
เออก็สิแจ้งข่าวอีกเทีย มื้ออื่นมื้อฮื้อ มื้ออื่นก็สิไล่ในเพจใหญ่อีกคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อเอามื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าราตรีสวัสดิ์ครับสวัสดีครับ